Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับในเช้าวันนี้นะหรือว่าในช่วงเที่ยงนี้นะก็มีข่าวมาอัปเดตนะครับสำคัญสำคัญอยู่ประมาณสัก 2-3 เรื่องนะก็เช้าวันนี้ก็ยังคงเขียวเขียวแดงๆส่วนใหญ่จะแดงซะมากกว่านะก็ยังไม่ไปไหนนะครับในค่ำคืนนี้นะครับยังไงก็ตามเรามาดูอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงเช้านะก็ตลาดยังคงแดงเถือกกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเอาคอยเหรียญหลักอะไรก็ตามนะ ก็ยังไม่ไปไหนนะครับอ่ะ Ethereum นะบวกมาเจ้าหนึ่งนะครับแต่ก็ปรับตัวย่อลงไปนะก็บวกมาเพียงแค่ 1.3% Velo บวกมาเพียงแค่ 1.8% นะครับแต่ก็ยังดูดีกว่า Ethereum เมื่อกี้นะ Ethereum เมื่อกี้นี่ย่อปรับตัวลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ Pepe ครับบวกมา 0.5% นะที่เหลือแดงกันหมดนะครับชิบะติดลบไป 2.3 นะครับ ฟูกิลงไป 1.4 LUNC ลงไป 2.1 นะครับ บ้องลงไป 5.4 นะครับแล้วก็ด็อกลงไป 2.6 นะเยอะนะครับ Dogwifhat ลงไป 5.8 นะครับ HBAR ลงไป 3.3 นะ XRP ลงไป 2% ครับเพื่อนๆจาก 2.7 นะตอนนี้ลงมา 2.6 แล้วไม่รู้ว่าจะกลับไปได้หรือเปล่านะครับ XLM นะครับลงไป 3.1 นะ USDC ครับลงไป 1.3 นั่นเองนะครับBaby Dog ลงไป 3% ส่วน Solana 4.5% นะ Solana นะน่าจะมีปัญหาในเรื่อง meme coin ในช่วงนี้ในกระแสของส่วนของการ rug pull หรือเปล่านะที่เกิดขึ้นนะครับข่าวดังมากๆนะช่วงนี้นะ meme coin เล่นงานหนักนะครับทำให้เอาคอยต่างๆไปต่อไม่ไหวนั่นเองนะครับส่วน Bitcoin เป็นเช่นไรบ้าง Bitcoin ยังคงบวก 0% นะครับราคายังคงนิ่งๆทรงๆอยู่ในโซน 96,000 นะ 96,200 นะครับยังไงก็ตามก็ต้องรอดูกันอีกว่าสถานการณ์จะไปในทิศทางใดนะครับอ่ะเรามาดู Fear and Greed Index กันสักนิดหนึ่งนะครับตลาดยังคงยังหวาดกลัวกันอยู่นะครับว่าหลังจากนี้นะครับ bull run มันจะจบแล้วหรือเปล่าเพื่อนนะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยรอบนี้มันจบแล้วนะ bull run มันจบแล้วเพื่อนนะ <laughs> ก็สายกระทิงก็ยังสาย bull run เขาก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่นะว่ามันจะมานะครับผมก็ยังเชื่ออยู่ว่า bull run นะจะกลับมานะเพราะว่าสถานการณ์หลายๆอย่างของ ท่าทีนะเขาเรียกว่าอะไรท่าทีของรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงไม่ได้ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลขนาดนั้นลงในส่วนของคริปโตเลย นะก็ยังคงรอลุ้นกันอยู่ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่นโยบายเขาผ่านนะครับคดีความเขาเคลียร์นะเอาคอยหลายๆตัวอาจจะพุ่งก็ได้อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้อง รอกันนะครับว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่าส่วนตัวเลข Fear and Greed Index เช้านี้ก็ยังอยู่ที่ 38 อยู่ยังไม่ไปต่อนะยังอยู่ในโซนของความหวาดกลัวอยู่ในโซนของความกลัวอยู่ ก็ รอดูนะครับว่ามันจะไปต่อได้อีกหรือเปล่านะมันจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะสังเกตจากการความหวาดกลัวในแต่ละรอบที่เกิดขึ้นมานะครับมันจะกินระยะเวลา ยาวนานอยู่พอสมควรนะหลายวันอยู่พอสมควร ในรอบนี้มันเพิ่งผ่านไปกี่วันเองเนี่ยไม่กี่วันนะครับตั้งแต่วันที่2นะวันที่6นะครับวันที่6จนถึงตอนนี้นะมันเพิ่งผ่านไป1สัปดาห์เองนะครับเราต้องรอลุ้นกันว่ามันจะมีข่าวดีอะไร support กันบ้างที่มันจะไปกันได้ต่อนะครับต่อมานะครับทางด้านประธานาธิบดีอาร์เจนตินานะที่ได้ออกมาปฏิเสธในส่วนของ เขานะว่าเขาไม่ได้มาส่งเสริมไอ้ meme coin ในที่ชื่อว่าLibra นะครับ Libra meme coin นี้เลยนะเพราะว่าอะไร Libra meme coin นะถูก กล่าวว่าเป็นเหรียญมีมของรัฐบาลของอาร์เจนตินานะเป็นเหรียญของ ประธานาธิบดีนะครับคุณจาเวียส เนี่ยชื่อเขาเนี่ย <laughs> ขออภัยนะอ่านชื่อไม่ถูกนะครับ <coughs> เขาได้ออกมาปฏิเสธนะเขาไม่ได้ส่งเสริมในส่วนของโทเค็นไอ Libra นี่เลยนะเป็นการถกเถียงอย่างหนักหน่วงนะเขาได้บอกว่าฉันไม่ได้ส่งเสริมสิ่งนั้นนะสิ่งที่ฉันทำนะ มาฉันกระจายข่าวออกไปเฉยๆนะก็แค่ บอกไปเฉยๆว่ามันมีเหรียญมีมนี่นะแต่มันไม่ใช่เหรียญมีมของฉัน <laughs> และฉันก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรนะครับแค่คุณออกมาพูดถึงเนี่ยมันก็เหมือนการส่งเสริมเป็นไกลๆแล้วแหละนะสำหรับ เหรียญมีมนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาก็คงไม่ซีเรียสกันหรอกแต่คุณดันเป็นประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาสินะเขาก็เลย ว่าเฮ้ยเหรียญนี้มันเป็นเหรียญของประธานาธิบดีอาร์เจนตินาหรือเปล่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่พุ่งแรง มากๆนะไปเป็นพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ทิ้งดิ่งลงมา เยอะมากนะครับลงไปลึกเลยเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเหรียญนี้มันเป็นเหรียญ rug pull หรือเปล่าประธานาธิบดีอาร์เจนตินานี่ rug pull ครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็ยังไงก็ตามนะครับเพื่อนๆเหรียญ meme coin นะก็ระมัดระวังกันให้ดีด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ rug pull เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะยิ่งกระแสคริปโตเคอเรนซีดังๆมันจะยิ่งมานะครับสังเกตได้ง่ายๆครับในบริเวณเนี้ย สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีมีจำนวนเยอะมากๆนะครับ มีจำนวนทั้งหมด 11 ล้าน โทเค็นเยอะมากๆนะ มันเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันนะครับ เหรียญ meme coin เนี่ยระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะข่าวไหนก็ตามนะ ก็มีการตรวจสอบเกิดขึ้นนะครับ มีการ ถกเถียงกันเกิดขึ้นนะ เขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็มีคนไปร้องเรียนในส่วนของ meme coin เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อย่างก็ตามนะครับ ดังนั้นนะคดีของ วิลเลียมนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการยอมรับคริปโตเคอเรนซี ในประเทศนะครับ แต่ เปิดการอภิปรายทางการเมืองนะมันไม่ใช่การปฏิเสธเทคโนโลยี หรือการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้เงินนะก็คดีความนี้ก็น่าจะเขากล่าวว่า มีมที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นใน rug pull เนี่ย เกิดการที่มันเทขายแบบหนักๆนะครับ ก็ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในส่วนของคริปโตในเหรียญอื่นๆ นั่นเองนะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ก็เตือนกันไว้ก่อนนะว่าเหรียญ meme coin เนี่ยควรระมัดระวังกันด้วยนะครับอ่ะต่อมาเป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับ ทางด้านของคุณแจ็คเดอะริปเปิลนะได้ออกข่าวล่าสุดนะครับ อัปเดตข่าวล่าสุดว่ากระทรวง DOGE ของคุณอีลอน มัสก์นะประกาศที่จะตรวจสอบ SEC อย่างเป็นทางการ ในกรณีของสำหรับการฉ้อโกงนะการทุจริตนะแล้วก็ใช้เงินอย่างสูญเปล่านะครับเขาก็เลย predict ว่าเฮ้ยเนี่ย เป็นคดีความ ที่ SEC กับ Ripple เนี่ยจะต้องสิ้นสุดลงเร็วๆนี้แล้วนะเพราะว่ามันมีการตรวจสอบย้อนหลังในส่วนของทีมงาน SEC ก่อนหน้านี้นะ และทีมงาน SEC ใหม่ที่กำลังจะเริ่มตั้งขึ้นมาเนี่ยก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่มันไม่โปร่งใสหรือว่ามีในส่วนของรัฐบาลเข้าไปแทรกแซงในการตัดสินใจ นะครับหรือว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลัง มีบุคคลสำคัญที่เข้าไปแทรกแซงในส่วนนี้หรือเปล่าในการตัดสินคดีความ นะ ก็ เราดูนะครับว่า SEC จะจบลง ในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ กับคดีความของ Ripple นะก็มีหลายๆ คนคาดการณ์ว่าในเมื่อกระทรวง DOGE เขาลุยกันอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยตรวจสอบทุกกระทรวงเนี่ยกระทรวง SEC เนี่ยทางด้านหรือว่ากลตเนี่ยก็ต้องถูกตรวจสอบเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับทางด้านของ MEMX นะ Exchange นะครับได้ยื่นเอกสาร ในส่วนของ 21 Share XRP นะครับ ให้กับกลตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่า ในส่วนของ MEMX เนี่ยเขาคืออะไรนะครับเขาคือ ตลาดหลักทรัพย์นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง MEXC เนี่ยเป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับMEMX เนี่ย ซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ได้ขออนุญาตนะครับกับกลตเรียบร้อยนะเพื่อที่จะแสดงรายการ XRP นะการซื้อขายในส่วนของกองทุน ETF นี้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกเจ้าหนึ่งแล้วกันนะที่เปิดตัวนะครับ ที่จะ เตรียมตัวที่จะซื้อขายในส่วนของ กองทุนนะครับ ETF XRP นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นหลายๆเจ้าและกันที่เข้ามาแจมในส่วนนี้เนาะ แล้วเราก็ยังคงต้องดูกันอีกนะว่า หลายๆตัวนะที่ยื่นเข้าไปเนี่ยที่เยอะๆนะครับที่เห็นก็คือมีทางด้านของ Solana นะมีอยู่ 5 เจ้านะ มีของ Grayscale Venex นะ 21 Share Canary Bitswish นะครับส่วน XRP นี่เยอะนะครับ แต่ก็มีอยู่ 5 เจ้าเช่นกันแต่ชื่อมันจะยาวหน่อยนะครับ Grayscale Bitswish Canary แล้วก็ 21 Share Wisdom Tree นะส่วนเอกสารในส่วนที่ยื่นให้กับ SEC เนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับทางด้านของ XRP ETF เนี่ย ยื่นไปแล้วนะครับ ก็อยู่ในวันที่ 17 ที่ผ่านมานะวันที่ 17 เดือน 10 นะครับ รอลุ้นกันเลยว่าน่าจะมีการ อนุมัติหรือเปล่าหรือว่าไม่อนุมัตินะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ รอดูนะ ตอนนี้มีการคาดการณ์ว่า Final SEC Deadline นะ ก็คือ SEC ต้องให้คำตอบในส่วนนี้แล้ว นะก็ต้องรอลุ้นกันว่า ETF จะมาได้เร็วกว่านี้หรือเปล่า ถ้ามาได้เร็วกว่านี้นะ โอกาสพุ่ง to the moon ของ XRP ก็มีเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับจากทางด้านของ FamFi นะครับ FamFi นะ หรือว่าแวมไพร์นั่นแหละ <laughs> เขาตั้งชื่อว่าเป็นแฟมไฟนะเขาบอกว่าข่าวดีนะครับ XRP วันนี้นะครับกลตมีการ เข้าร่วมนะประชุมแบบ closed meeting หรือว่าประชุมลับนั่นเองนะครับเขาบอกว่าน่าจะมีการหารือในส่วนของการ ถอนการอุทธรณ์ในเรื่องคดีความของ XRP กับ SEC นั่นเองนะครับ ก็ประเด็นสำคัญที่เขาจะพูดถึงนะในส่วนของข่าวนี้นะก็คือXRP นะครับเตรียมตัวที่จะเพิ่มขึ้นอีก 14%นะครับในแง่ของ ETF นะที่มา support ทำให้ราคานั้นไปต่อ และก็การถอนการอุทธรณ์ นะของ SEC ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้confirm ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ส่วนการประชุม closed meeting ในครั้งนี้นะเขาก็บอกว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กุมภานี้ ก็เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับเหลือเวลาอีก 2 วันนะครับ ว่า อาจจะมีการตัดสินนะครับชะตากรรมของ Ripple กับ SEC ก็ได้เกิดขึ้นนะ ซึ่งนักลงทุนหลาย ๆ เจ้าเนี่ย ค่อนข้างคาดการณ์ไปในทิศทางที่ดีนะ และก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายคาดการณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะของผู้นำ SEC คนใหม่เนี่ยน่าจะมีการพลิกโฉม คริปโตเคอเรนซีไปในสู่โซนของกระทิงก็ได้หรือว่า bull run นั่นเองนะก็รอดูว่า วันที่ 20 นี้จะมีข่าวดีสำหรับสาวก XRP หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะ สำหรับเช้าวันนี้ก็มีอัปเดตประมาณนี้ครับและอย่าลืมนะครับไลฟ์เย็นนี้อย่าลืมเจอกันนะ น่าจะมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมกันอีกนะครับ